ร้านตัดผมแห่งใหม่ในย่านชิบูย่าที่กรุงโตเกียวนี้ ถูกก่อตั้งภายใต้กิจกรรมโปรโมทช็อกโกแลตยี่ห้อ Snickers โดยใช้ชื่อร้านว่า Snickers Hungry Barber ที่ไม่ได้มีความพิเศษแค่การตัดผมให้ลูกค้าโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเท่านั้น แต่ยังพิเศษที่การให้บริการเพราะร้านตัดผมแห่งนี้รับตัดแต่ทรงแปลกๆให้กับลูกค้าที่มีความกล้าพอเท่านั้น โดยทรงผมของทางร้านจะมีตั้งแต่ทรงอินเดียนแดง ทรงไถหัวเป็นหย่อมๆ ไปจนถึงทรงผมแบบล้ำสมัยที่แปลกตา ซึ่งความโดดเด่นในจุดนี้ส่งผลให้มีลูกค้าชาวญี่ปุ่นจำนวนมากหลั่งไหลกันเข้ามาในร้าน เพื่อใช้โอกาสในช่วงก่อนเทศกาลต้อนรับวันปีใหม่ ตัดผมแปลงโฉมตัวเองให้ออกมาแหวกแนวกว่าคนอื่นๆ รวมถึงเป็นการสร้างสีสันท่ามกลางบรรดาเครือญาติและผองเพื่อน ในงานเลี้ยงที่กำลังใกล้เข้ามาอีกด้วย นอกจากนี้ร้านดังกล่าวยังได้รับสมญานามว่าเป็นร้านบ้าบิน หรือ Crazy Barber Shop ซึ่งหนึ่งในลูกค้าของทางร้านระบุว่า ทุกวันนี้บรรยากาศที่ญี่ปุ่นไม่ค่อยจะรื่นเริงนัก เนื่องจากปัญหาของสภาพทางเศรษฐกิจ ดังนั้นการมาใช้บริการร้านนี้จึงถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่จะช่วยให้พวกเขาได้ผ่อนคลาย และสนุกสนานไปกับการตัดผมทรงแปลกๆ เพื่อนำไปอวดเพื่อนๆ ในงานฉลองช่วงปีใหม่นี้ ปรารถนากีรานนท์ Amarin TV รายงาน